เคยสงสัยไหมครับว่าเวลาเราซื้อ Access Point มาสักตัวหนึ่งเราจะซื้อความเร็วเท่าไหร่ก็ตามนะครับ เราไม่เคยใช้ความเร็วนั้นได้ถึง 100% ของ Access Point นั้นสักทีนะครับ เรามาดูกันนะว่าถ้าเกิดเราตัดเรื่องเกี่ยวกับสัญญาณรบกวน หรือว่าความแรงของสัญญาณตีว่าไม่มีสัญญาณรบกวนเลย และมีความแรงของสัญญาณ 100% เราจะสามารถเชื่อมต่อ Access Point นั้นได้ในความเร็ว 100% หรือไม่นะครับคำตอบคือไม่ มาดูกันว่าเป็นเพราะอะไรบ้างนะครับ แล้วก็หลังจากเรารู้แล้วเนี่ย เราจะได้ ส่วนไหนที่ไม่ต้องใช้บางทีเราอาจจะไม่ต้องไปจ่ายตังค์มาก็ได้ เพราะเดี๋ยวถ้าเรารู้แล้วเราจะรู้ว่าเฮ้ยบางอย่างเราจ่ายตังค์เพิ่มไปแต่เราจะไม่มีวันได้ใช้มันเลยนะครับเรามาดูกัน ก่อนอื่นนะครับสำหรับ Access Point ที่เป็น Home Use นะฮะการมาดูสเปคอะไรต่างๆเนี่ยมันคงลำบาก ดังนั้นทางผู้ผลิตเนี่ยก็เลยมีตัวเลขอย่างที่เราเห็นอยู่บนจอนะ N150 N30 เอ้ย N300 นะครับ AC 750 AC 3000 หรือว่า AX 1500ตัวเลขพวกนี้มันหมายความว่าอะไร มันจะหมายความอย่างนี้ครับ ถ้าตัวไหนมันเริ่มด้วยตัว N นะครับ หมายความว่า Access Point ตัวนั้นรองรับได้แค่สูงสุดคือ Wi-Fi 4 นะครับ หรือว่า 80 มาตรฐาน 802.1N นะครับ ส่วน Access Point ที่รองรับ Wi-Fi 5 ก็จะขึ้นต้นด้วย AC นะครับ แล้วก็ Access Point ที่รองรับ Wi-Fi 6 ก็เริ่มต้นด้วย AX แล้วก็ตามด้วยความเร็วที่ Access Point ตัวนั้นนะสามารถรับได้ ฟังดีๆนะครับ ความเร็วที่ Access Point ตัวนั้นสามารถรับได้ ไม่ใช่ความเร็วสูงสุดที่ตัวลูกต่อได้ นะคราวนี้เราจะเห็นว่าถ้าเราไปดูนะ อย่าง AC 4300 เนี่ย ก็หมายความว่า เป็น Access Point ตัวนี้รองรับมาตรฐาน Wi-Fi 5 และมีความเร็วสูงสุดที่จะรองรับได้ถึง 4,300 เมกะบิต per second หรือว่า 4.3 กิกะบิต per second นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเราดูแล้ว อุ้ย ตัวล่าง AX 3000 ตัวบน AC 4300 โทรศัพท์เรายังไม่รองรับ Wi-Fi 6 โอ้ยอย่างนี้เราซื้อ AC 4300 น่าจะได้ความเร็วเยอะกว่า ถ้าเราดูตามตัวเลขถูกไหมฮะ แต่จริงๆไม่ต้องบอกว่าโลกแห่งความจริงไม่เป็นอย่างนั้น เรามาดูกันเพราะอะไร นะครับ คราวนี้อันนี้ก็เป็นที่อธิบายไปแล้วนะฮะ คราวนี้เรามาดูว่าถ้าเกิดเราไม่เป็นค่าสำเร็จรูปเนี่ย ค่าจริงๆแล้วต้องบอกว่ามันจะมีหลายหลายองค์ประกอบนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าไอ้ตัวเลข 300 ไอ้ตัวเลขความเร็วตรงนั้นเนี่ยมันไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรตรงนี้เลย ถ้าเราอยากรู้ว่า Access Point ตรงนั้นเหมาะกับเราหรือไม่จริงๆ เราต้องมาดูค่าพวกนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นความถี่นะครับความถี่ Wi-Fi เนี่ยจะมีอยู่ 2 ย่าน คือความถี่ 2.4 กิกะเฮิรตซ์นะครับ ซึ่งเป็นความถี่เก่าแก่ แล้วก็มีความถี่ย่าน 5 กิกะเฮิรตซ์ซึ่งเป็นความถี่ใหม่นะครับ ส่วนในการเชื่อมต่อเนี่ย มันก็มีเหมือนกับถนนนะฮะ ถนนมันก็มีความกว้างตั้งแต่ 20 เลน 40 เลน 80 160 เลนนะครับ ยิ่งกว้างแน่นอนยิ่งขนข้อมูลได้ดี แต่ก็มีรายละเอียดอีก เดี๋ยวเราจะมาดูกัน จำนวนเสาอากาศ นะครับ เพราะว่าAccess Point อย่างสมัยก่อนเนี่ยความถี่มันมีแค่ 20 เมกะเฮิรตซ์นะครับเขาก็มีเสาอากาศ 2 ต้น เพื่อเราจะได้เอาเสาอากาศ 2 ต้นเนี่ยมารวมกัน ได้ความเร็วขึ้นมา 1 เท่าตัว ถ้าเสาอากาศ 4 ต้น ถ้าเทียบกับเสาอากาศ 1 กับ 4 ต้นใช่ไหมฮะแปลว่าเสาอากาศ 4 ต้นก็สามารถรับส่งข้อมูลได้เร็วขึ้นอีก 4 เท่า ดังนั้น ตัวเสาอากาศนี่ก็เป็นประเด็นสำคัญอยู่เหมือนกันนะครับ และ สุดท้ายคือจำนวน band หรือว่าความถี่ที่ Access Point นั้นรองรับ Access Point บางตัวรับได้แค่ 2.4 นะครับ Access Point บางตัวรับได้แค่ย่าน 5 กิก แต่ Access Point บางตัว เขาเรียก dual band รับได้ 2 ย่านเลยทั้ง 2.4 กิกและ 5 กิกะเฮิรตซ์นะครับ รวมถึง Access Point บางตัวเขาเรียกว่า tri band คือสามารถมีรับได้ 3 ช่วงนะครับ ก็คือเป็น 2.4 กิกะเฮิรตซ์1อัน และเป็น 5 กิกะเฮิรตซ์2อัน ซึ่งค่าทั้งหมดเนี่ยจะมีผลต่อความเร็วในการเชื่อมต่อทั้งหมดเลย นะครับ เรามาดูกันที่มาของตัวเลขนะครับ อย่างเช่น ถ้าเราซื้อมาเป็น N 300ก็ อาจจะเป็น 2.4 กิกะเฮิรตซ์นะครับ คูณ 2 เสา คูณความถี่ของแต่ละเสาคือ 40 เมก ความถี่ของแต่ละเสา 40 เมกเนี่ยจะได้เสาหนึ่ง อย่างนี้ความถี่ 40 เมกเนี่ยต่อเสาได้สูงสุด 150 พอรวมกัน 2 เสาก็เป็น 300 นะครับ ตัวเลขออกมาก็จะเป็น 300 ถ้า Access Point ตัวนั้นเป็นมาตรฐาน Wi-Fi 4 ก็จะกลายเป็น N 300นะครับ หรือถ้าเกิด Access Point ตัวหนึ่งเป็น 5 GHz มี 2 เสา เสาหนึ่งเนี่ย 80 เมกะบิตเมกะเฮิรตซ์นะฮะ bandwidth กว้าง 80 เมกะเฮิรตซ์หมายความว่า 2 เสารวมกันที่ความถี่นี้ที่ bandwidth นี้เนี่ยจะได้ความเร็วสูงสุดถึง 866 เมกะบิต per second นะครับ และเมื่อ สินค้าไปถึงผู้บริโภคเนอะให้เขาจำ 866 มันจำยากเขาก็ตัดปัดเลขให้มันจำง่ายๆ คือส่วนใหญ่จะปัดขึ้นนะฮะ ถ้าเห็นบนจอเนี่ย ก็คือ8จาก 866 ก็จะกลายเป็น 900นะครับ เรามาดู dual band กันบ้างนะครับ สมมุติ 2.4 มีเสาอากาศ 2 ต้น ที่ 40 เมกะเฮิรตซ์เหมือนกับข้างบนนะครับ ก็จะเป็นกลายเป็นความเร็ว 300 กับ 5 กิกะเฮิรตซ์อีก 2 ต้น นะครับ เป็นความเร็ว 866 ดังนั้น Access Point ตัวนี้ ก็จะ รวมกันได้ที่ 1166 นะครับ หรือว่าปัดเป็นเลขกลมๆ 1,200 อย่างแรก เราจะเห็นละไอ้พวก 1.2 กิกเงี้ยเราไม่มีทางได้แน่นอนนะครับ เพราะมันเป็นตัวเลขที่ปัดขึ้น และ ลองดูอันสุดท้ายก่อนนะครับ ก็เป็น2กิกบวก5กิกบวก5กิกซึ่งจะสังเกตว่า5กิกตัวหนึ่งนะฮะเสาอากาศ 2 ต้น และ5กิกตัวหนึ่งเสาอากาศ 4 ต้น ตัวเลขมันก็เลยกลายเป็น 300บวก866บวก1,733 นะครับ ออกมาเป็น 2,899 เขาก็ปัดขึ้นเป็นเลขสวยๆ ก็คือ 3,000 ถ้าเกิดใครไปซื้อ Access Point อย่าง AC 3,000เนี่ยก็จะได้ประมาณ 300บวก866บวก 1,733 ก็เราก็แปลว่าเราได้ความเร็วสูงสุด Access Point ตัวนี้รับความเร็วได้สูงสุด 2,899 เมกะบิต per second คราวนี้เรามาดู Client บ้างครับ Client เวลาต่อมันมีข้อจำกัดอย่างนี้ฮะ Access Point มันต่อได้ 3 band ก็จริงมันมี tri band แต่เวลาตัวลูกต่อครับสามารถต่อได้ทีละ band หมายความว่าถ้าเกิดเราเอาโทรศัพท์มือถือ ต่อไปที่ความถี่ย่าน 2.4 กิกเราจะได้ความเร็วสูงสุดไม่เกิน 300 เมกซึ่งเดี๋ยวเราจะลงไปในรายละเอียดอีกนะครับว่าจริงๆแล้วไอ้300 เมกนี่ก็ไม่ได้เพราะอะไรก็เดี๋ยวว่ากันหรือถ้าเกิดเราต่อที่ย่าน 5 กิกะเฮิรตซ์ตัวแรกซึ่งมี 2 เสาจะได้ความเร็วสูงสุด 866 นะครับและถ้าเกิดต่อที่ย่าน 5 กิกะเฮิรตซ์อันหลังก็จะได้ความเร็วสูงสุดไม่เกิน 1,733 ดังนั้นเราจะเห็นว่าเราไปซื้อ Access Point มาตัวหนึ่งเขาระบุเลยความเร็ว 3,000 หรือ 3 กิกะบิต per second อันนั้นคือความเร็วที่ ถ้า คือความเร็วที่ Access Point ถ้าเรามีโทรศัพท์ตัวหนึ่งต่อ 2.4 อีกช่องหนึ่งต่อ 5 กิกอีกช่องหนึ่งต่อ 5 กิก Access Point เขารับได้พร้อมๆกันแต่ในกรณีมุมมองจาก Client เราสามารถต่อได้ทีละ band ดังนั้นเราก็ต้องเลือกเอาละครับว่าเราจะเอา 300 เอา 866 หรือเอา 1733 อันนี้เป็นข้อจำกัดแรกนะครับที่เราซื้อมายังไงเราต่อได้ไม่ถึง 100% ต่อมาอันนี้ผมไปเอาสเปค ของโทรศัพท์ส่วนใหญ่ปัจจุบันเป็นตามตัวนี้เลยนะครับก็คือย่าน 2.4 กิกะเฮิรตซ์จะรองรับความถี่ไม่เกิน 20 เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็ย่าน 5 กิกะเฮิรตซ์ที่เมื่อกี้เราดู band 5 กิกใช่ไหมครับมันจะมีทั้งแบบ 20 40 80 160 แต่โทรศัพท์เกือบทั้งหมด รองรับไม่เกิน 80นะครับเพราะว่าการรองรับมากกว่านี้เนี่ยจริงๆว่าไปมันเป็นแค่ตัวเลขมันหวังผลได้น้อยโอกาสโดนกวนเยอะหรือว่ามีข้อจำกัดต่างๆเยอะนะครับดังนั้นด้วยข้อจำกัดอันนี้เองและที่มันเขาไม่ได้เขียนไว้ในนี้ก็คือเรื่องของสายอากาศหรือบางคนเราเรียกว่าเสาอากาศ เสาอากาศต้องบอกเลยฮะโทรศัพท์ส่วนใหญ่หรือว่า client ส่วนใหญ่มีเสาอากาศไม่เกิน2ต้น นะถ้าโทรศัพท์รุ่นเล็กๆเนี่ยรุ่นเอาง่ายๆแบบปัจจุบันนะณวันที่รีวิวเนี่ยถ้าตัวไม่เกินหมื่นส่วนใหญ่จะมีเสาอากาศแค่ ต้นเดียว นะมีสายอากาศแค่ต้นเดียวนะฮะรุ่นท็อปแบบรุ่นท็อปเลยก็มีแค่2ต้นน้อยมากครับที่จะเจอ3ต้นอย่าว่าแต่โทรศัพท์เลยฮะไม่ว่าจะโน้ตบุ๊กหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆส่วนใหญ่ก็มีแค่2เสา ดังนั้นหมายความว่าไอ้กลับไปดูที่สเปคนะครับอย่างตัวเนี้ย5 กิกะเฮิรตซ์ เราจะต่อได้ที่ความเร็ว 1733 ก็คือต้องมีเสาอากาศ 4 ต้น แต่ถ้าเกิด Access Point มี 4 แต่เครื่องที่เราใช้ต่อมี 2 หมายความว่าไอ้4ต้นนั้นเราไม่มีทางได้ 1733 ครับ เราจะต่อได้ไม่เกิน 2 ต้นก็คือ 866 จะเห็นได้ว่า ถ้าเราเอา อุปกรณ์ที่มีเสาอากาศ 2 ต้นมาต่อ ย่าน 5 กิกะเฮิรตซ์ไม่ว่าเราจะต่อตัว band ตรงนี้ที่มีเสา 2 ต้น หรือ band ตรงนี้ที่มีเสา 4 ต้น เราก็จะได้ความเร็วสูงสุดไม่เกิน 866 เหมือนกัน นี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งครับที่บางทีเราซื้อมาโอ้ยตัวนี้ Access Point ต่อ 5 กิกได้ 1.7 กิกะบิต 1.8 กิกะบิต แต่เอาเข้าจริงๆ ไม่ครับเสาอากาศตัวลูกมันมีแค่นี้ มันไม่ได้เท่า Access Point นะครับ ดังนั้นเรามาดูฮะนี่คือข้อจำกัดของ Client ผมตีว่าเป็นเลขแบบจากประสบการณ์ผมแล้วกัน 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นเลยนะครับคือ 1 มีเสาอากาศไม่เกิน 2 ต้นนะครับและรุ่นเล็กๆก็มีเสาอากาศต้นเดียวด้วยซ้ำ นะครับ 2 ถ้าเป็น band 2.4 GHz จะไม่รองรับ bandwidth ขนาด 40 เมกก็คือรองรับได้แค่ 20 เมกหมายความว่าอะไรหมายความว่าไอ้เจ้า 300 เมกที่เห็นนี่มันจะได้ก็ต่อเมื่อ bandwidth มัน 40 เมกดังนั้นเมื่อมันรับได้ 20 เมกความเร็วของมันจะลดเหลือครึ่งเดียวครับก็คือไม่เกิน 150 ซึ่งถ้าเอาตัวเลขกันแบบเป๊ะๆเลยก็คือประมาณสัก 144 กว่าๆ ย่าน 5 กิกะเฮิรตซ์เหมือนกันอย่างที่บอกนะครับถ้าเราไปเจอบอกว่าตัวเนี้ยมีได้ 1.7 กิก เอางี้ เรากลับมาที่ตัวนี้สมมุติอันเนี้ยเสาอากาศเห็นไหมฮะมี4ต้นต้นละ80เมกะเฮิรตซ์แต่เขาบอกว่าโอเคงั้นของเขามี2ต้นต้นละ160นั่งคำนวณไปจะ4คูณ80หรือ2คูณ160ก็ได้320เมกะเฮิรตซ์เท่ากัน เฮ้ยโทรศัพท์เรามี2ต้นก็น่าจะต่อได้ไหมคำตอบคือไม่ได้นะครับเพราะว่า ถึง Access Point จะรับได้ถึง160เมกะเฮิรตซ์แต่โทรศัพท์เกือบทั้งหมดรองรับได้แค่80จะเห็นว่า มาถึงตรงนี้ข้อจำกัดมันอยู่ที่ Client คราวนี้เรามาดู บางทีสเปคเดียวกันแต่ไม่เหมือนกัน นะครับอย่างอันเนี้ย สมมุติ Access Point ตัวหนึ่งบอกว่า N 300 Access Point อีกตัวหนึ่งบอกว่า N 300เหมือนกันแต่เรามาดูครับ ตัวแรกย่านเป็น band 2.4 GHz อย่างเดียวนะครับมีเสาอากาศ2ต้น แล้วก็รองรับความถี่ได้ถึง40 เมกะเฮิรตซ์ แต่อย่างที่บอกไปฮะโทรศัพท์ส่วนใหญ่ต่อ 2.4 GHz ได้แค่ 20 เมกะเฮิรตซ์ ดังนั้นหมายความว่าอีก300ที่เราเห็นเนี่ยมันจะรวมกันได้ไม่เกิน150หรือความถี่จริงก็จะเป็นตามที่ด้านขวาเนี่ยครับก็คือ 144.4 เมกะบิต per second นะครับหมายความว่า access point ตัวแรกหรือตัวที่2ที่มันเขียน N 300ยังไงเราก็ต่อได้ไม่เกิน144ด้วย client ส่วนใหญ่ นะครับแต่ข้างขวาถึงมันจะเป็น144ก็จริงนะครับแต่เขาจะมีย่าน5 GHz ซึ่งเป็นอีก144เมกะบิต per second ดังนั้นถ้าจะซื้อเป็นผมจะซื้อตัวขวา เพราะว่าเราจ่ายตังค์เป็น N 300เท่ากันแต่ N 300ตัวแรก ต่อให้มันสเปค access point ได้300เราก็ต่อได้ไม่ถึงดังนั้นไอ้ส่วนที่เกินมาเราไม่ได้ใช้ในขณะที่ตัวที่2มันต่อได้ตามความเป็นจริงแล้วมันมีย่าน5 GHz ให้เราอีก นะครับคราวนี้ เรามาดูบางตัว ยิ่งกว่านั้นอีกครับมี N900 ด้วยแต่ปัจจุบันหายากละเมื่อก่อนมี N900 ถามว่า N900 มาจากไหนมาจาก 900 ก็มาจากนี่ฮะ เนื่องจากมาตรฐาน 802.1N หรือ Wi-Fi 4 เนี่ยสามารถมีเสาอากาศได้สูงสุด 4 ต้นนะครับแต่มันไม่ค่อยมีใครทำเพราะเอาเข้าจริงๆ bandwidth เนี่ยมันมีอยู่ แค่ ไม่สามารถใช้ 4 ต้นพร้อมกัน ถ้าใช้ 4 ต้นพร้อมกัน bandwidth จะชนกัน เพราะพื้นที่ bandwidth มันไม่พอ เราก็เลยไม่ค่อยเห็นมีใครทำออกมา แต่อาจจะมีบางเจ้าอย่างที่บอกครับมันเป็นสงครามตัวเลขสำหรับคนที่ยังไม่รู้เรื่อง พอเขาทำออกมาปุ๊บเขาก็เลยทำเสาอากาศของย่าน 2.4 ออกมา 3 ต้น และก็ตี maximum speed ที่ต้นละ 150 เมกคูณ 3 เข้าไปก็เป็น 450 แล้วก็เอาย่าน 5 GHz มา 3 ต้น นะครับ ต้นละ 40 เมกะเฮิรตซ์ ก็อีก 450 อันนี้คือเป็นมาตรฐาน N นะครับ ยังไม่เข้า Wi-Fi 5 หรือ AC ดังนั้นพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บ ตัวบนได้ 450 ตัวล่างได้ 450 พอเราต่อ 900มันรวมกันก็ได้ 900 แต่พอบนโลกความเป็นจริงนะฮะ เราต่อไม่เกิน 20 เมก 2.4 ดังนั้นย่าน 2.4 ตัวนี้ไม่ว่า 3 ตัวนี้ครับ ไม่ว่าเราจะซื้อตัวไหน เราจะต่อ 2.4 ได้ไม่เกิน 144 เมกะบิต per second ได้เหมือนกันหมด นะครับ รวมถึงตัว 5 กิกะเฮิรตซ์เนี่ย จะเห็นว่าเขามี 3 เสา แต่โทรศัพท์ทั่วไปเราบอกแล้วว่ามี 2 เสา ดังนั้นไอ้เจ้า 450 ที่เราเห็น มันก็ต่อไม่ถึง นะครับ มันก็ต่อไม่ถึง มันก็ต่อได้อย่างมากก็ 2 เสา แต่ย่าน 5 กิกะเฮิรตซ์เนี่ยบางทีต้องบอกว่าเราไปใช้ 40 ได้เพราะ 5 กิกะเฮิรตซ์เนี่ยความถี่มันเหลือเยอะนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมีผังความถี่ให้ คราวนี้เรามาดูที่มาของตัวเลข 2 อีกตัวเลขที่มันมาแล้วเราอาจจะไม่ได้ใช้ อันนี้ผมตัดมานะครับ ย่าน 2 กิกะเฮิรตซ์กับย่าน tri band นะครับ ก็คือ2 กิกะเฮิรตซ์2เสา 5 กิกะเฮิรตซ์2เสา 4 กิกะเฮิรตซ์2เสา บวกกันแบบความเร็วสุดๆเลยได้ 300 บวก 866 บวก 1733 ออกมาเป็นAC 3,000 คราวนี้เราไปเจอ Access Point บางตัวสุดวิเศษครับ โอ้เราจะเห็นว่าย่าน 2.4 กิกะเฮิรตซ์นะฮะ 2 เสาเหมือนกัน แต่ ความเร็วสูงสุด 400 เมกะบิต per second นะครับ ย่าน 5 กิกะเฮิรตซ์มี 4 เสา ย่าน 5 กิกะเฮิรตซ์ตัวนี้ก็มี 4 เสา เป็น 1,700 บวก 1,700 โอ้โห ออกมาเป็น 4,000 จริงๆมัน 3,900 เขาปัดขึ้นมา 4,000 ถามว่า เฮ้ย มาตรฐานของ 2.4 สูงสุดเนี่ย มันได้ 300 ทำไมตัวนี้ได้ 400 ต้องบอกว่า เขาใช้วิธีการเขาเรียก modulation ที่ไม่อยู่ในมาตรฐาน คือ มันเหมือนกับว่ามาตรฐานมันกำหนดไว้อะแค่เนี้ย แต่ มันมีมาตรฐานอื่น ซึ่งมันไม่ได้อยู่ใน Wi-Fi 2.4 แต่ฉันก็บอกว่า Access Point ฉันรองรับ Access Point รองรับ แต่ไม่ได้หมายความว่า Client ของเราหรือว่าอุปกรณ์ที่เราไปเชื่อมต่อรองรับ ถูกไหมฮะ ดังนั้นถ้าเราซื้อ Access Point พวกนี้ ถ้าเราจะใช้ความเร็วพิเศษ หรืออะไรที่มันไม่ใช่มาตรฐาน เราอาจจะต้องใช้อุปกรณ์ยี่ห้อเดียวกัน นะครับ หรือตัวข้างล่างเราจะเห็นว่ายิ่งแล้วใหญ่นะครับ ก็คือความถี่ 2.4 เดี๋ยวนะ นี่ฮะ 2.4 กิกมี 2 เสา แต่ 5 กิก 5 กิกมี 8 เสา 8 เสาประเด็นคืออะไร 8 เสาประเด็นคืออย่างนี้ครับ สมมุติเสาต้นหนึ่ง80 ความ bandwidth 80 เมก เรามาดูครับ 80 เมกคือย่านนี้ ย่าน 80 เมกจะมี 1 2 3 4 5 6 มีเราใช้แค่ 6 ช่อง หมายความว่าไอ้8เสาอากาศเนี่ยจะมี 2 เสาครับที่ความถี่ชนช่องเดียวกัน ดังนั้นความถี่เมื่อมันชนช่องเดียวกัน คือลองดูข้างบนจะเห็นว่า 2.4 กิกใช้ 2 เสา 5 กิกะเฮิรตซ์แรกใช้ 2 5 กิกะเฮิรตซ์ หลังใช้ 4 แล้วเรามาดูตรงนี้เราจะเห็นว่า 80 เมกะเฮิรตซ์มีอยู่ 6 ช่อง ก็คือแค่ใช้ตามสเปคอันเนี้ย ก็เต็ม bandwidth ทั้งหมดแล้ว แต่ข้างล่างเนี่ยครับเขาเท่ากับว่ามี 2 เสาอะซ้อนความถี่กัน ดังนั้น โอกาสที่ได้ความเร็วที่ตัวเลขที่เห็นก็ยิ่งริบหรี่เข้าไปอีก นะครับ อย่างที่บอกฮะมันเป็นสงครามตัวเลขนะครับ คราวนี้ก็มาถึงประเด็นที่บอกว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดสมมติเครื่องตัวลูกทั่วไปมี 2 เสาAccess Point มี 4 เสา ออกมาแล้วมันใช้ไม่ได้จริง เขาจะออกมาทำไม ก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ เพราะตั้งแต่ Wi-Fi 4 ไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi 4 Wi-Fi 5 ยกเว้น Wi-Fi 5 Wave 2 ซึ่งเดี๋ยวจะคุยกัน มันจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า MIMO MIMO คือสามารถเอาเสาอากาศความเร็วเสาอากาศมารวมกันได้ แต่ในขณะเวลาเดียวกันอาจจะเห็นว่าความถี่อันเนี้ยมีอยู่แค่อันเดียว หมายความว่าถ้าเกิดตัวซ้ายคุยอยู่ตัวขวาต้องรอ ตัวขวาคุยอยู่ตัวซ้ายต้องรอ ต่อให้อุปกรณ์ตัวนี้มีแค่2เสา มันก็คุยแค่2เสา อีก2เสาก็ปล่อยว่างไว้ นะครับ ดังนั้นการจะคุยให้ได้ประสิทธิภาพ4เสาต้องหาอะไรที่มี4เสาเหมือนกัน ซึ่งเป็นไปได้น้อยมาก ในขณะที่ มันจะมีตัว Wi-Fi 5 ที่เป็น Generation 2 นะครับ ที่เราเรียกว่า Wi-Fi ตัว Wi-Fi 5 Wave 2 ตัวนี้จะมีความสามารถที่ชื่อว่า MU MIMO MU MIMO หมายความว่าในขณะที่มันอุปกรณ์ด้านซ้ายมี2เสาเขาก็ใช้2เสาคุยกับทางด้านซ้าย อุปกรณ์2เสาที่เหลือทางด้านขวาแทนที่จะปล่อยว่าง ก็เอาไปคุยกับอุปกรณ์อีกตัวหนึ่ง อย่างนี้ค่อยดู make sense หน่อยใช่ไหมฮะแปลว่าความเร็วที่เราได้มาอย่างน้อยถึง client จะวิ่งได้ไม่ 100% คือ 4 เสา แต่อย่างน้อยไอ้4เสานั้นก็ถูกใช้อย่างมีประสิทธิภาพในเวลาเดียวกันก็คุย 2 เครื่อง ไม่ต้องรอกันนะครับ ก็รับส่งข้อมูลได้ รับข้อมูลดีกว่านะครับ ได้พร้อมกัน แต่ก็มีแต่อีก <laughs> เรามาดูสเปคกันครับ ไม่ใช่โทรศัพท์ทุกตัวมี MU MIMO คือการที่จะใช้ MU MIMO ได้ก็คือต้อง Access Point กับตัว Client รองรับ MU MIMO ลองมาดูฮะ ชาร์ตด้านซ้ายเนี่ยเป็น iPhone 8 และ iPhone 10 จะเห็นว่า iPhone 10 ยังไม่รองรับ MU MIMO เลยครับ ผมก็ไม่รู้เหตุผลนะ เพราะว่าถ้าเทียบกับซัมซุงคืออย่างนี้ไม่ได้บอกว่าใครดีกว่าด้อยกว่านะครับ เพราะจริงๆ ใน Apple ก็จะมีอย่างเช่น 802.1R 11R เป็น roaming แต่ ฝั่ง Samsung ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยคือ แต่ว่าอันนี้ผมเอามาเปรียบเทียบกันอย่าง Samsung เนี่ยมี MU MIMO นะครับ แล้วก็รองรับมาตรฐานแปลกๆด้วย เพราะอย่างอันเนี้ย มันรองรับแค่ AC หรือ Wi-Fi 5 ซึ่ง Wi-Fi 5 ปกติไม่มี1024 แคมนะครับ มันจะได้แค่ 256 แต่อันนี้จะเห็นว่า Samsung รองรับอะไรที่ไม่ใช่มาตรฐาน ถ้าเกิด Access Point รองรับด้วยกันมันก็จะต่อได้เร็วขึ้น แต่อย่างที่บอกโอกาสที่จะหาอะไรที่มัน match กันอย่างเงี้ยมันเนื่องจากมันไม่ใช่มาตรฐานมันค่อนข้างยากนะครับ ดังนั้นหมายความว่าวันนี้ถ้าเราซื้อ Wi-Fi 5 ที่มี MU MIMO แล้วเราใช้ iPhone 10 มันก็ไม่ได้ใช้ความสามารถอย่างที่เราเห็นในภาพนี้ครับ มันจะมาใช้ทางด้านซ้าย เพราะว่า ไอตัวลูก iPhone 10 มันเป็น Single User MIMO นะครับ ที่เล่ามานี่คือข้อจำกัด เราไม่สามารถใช้ความเร็ว 100% ได้จากข้อจำกัดของ Client เรื่องสเปคไม่เท่ากัน เรื่องสเปคไม่สอดคล้องกันนะครับ คราวนี้ เรามาดูอย่างอื่นอีกบ้างนะครับ ว่าถ้าสมมุติอ่ะฉันรู้แล้วล่ะว่า Client ฉันต่อได้ความเร็วจริงเท่าไหร่อ่ะผมมาอย่างนี้ สมมุติ Client ความเร็วต่อได้จริงนะอ่ะอย่างตัว5 GHz นะครับ2เสาอากาศ ตีว่าเราเชื่อมได้ 866 เมกะบิต per second ถามว่า 866 เนี่ย เราทำ speed test เราได้ 866 เลยไหม คำตอบก็ยังตอบว่าไม่นะครับว่าความเร็วที่เห็นเนี่ยเราจะเรียกมันว่า PHY rate คือเป็นความเร็ว physical เป็นความเร็วจริง ๆ ที่มันวิ่งอยู่นะครับ แต่ในการทำงานกับ Wi-Fi Protocol หรือเป็นภาษา Wi-Fi อ่ะ มันไม่ได้มีแค่ข้อมูลที่วิ่งอยู่ใช่ไหมครับเพราะว่าข้อมูลอ่ะอย่างดูตัวบนนะฮะ อาจจะดูเทคนิคหน่อยแต่ข้ามๆไปเอางี้ ตัวข้อมูลเนี่ยจะอยู่เฉพาะในส่วนนี้ แต่ในส่วนข้างหน้าครับมันต้องบอกว่าเครื่องต้นทางเป็นเครื่องไหน เครื่องปลายทางเป็นเครื่องไหนนะครับ แล้วก็เวลาส่งข้อมูลไปเนี่ยต้องมีการตรวจส่วนที่จะตรวจเช็คว่าข้อมูลที่ไปถึงปลายทาง ถูกต้องหรือไม่ ดังนั้นมันจะมีส่วนที่เอาไว้เพื่อทำงาน อื่นๆด้วยนะครับ มันไม่ใช่แค่ส่วนข้อมูลอย่างเดียวนั่นคือส่วนหนึ่งละ 2 แล้วเวลาเราสแกน SSID เราเจอ SSID ทั้งนั้นที่ SSID เรายังไม่มีการเชื่อมต่อยังไม่นั่นคือไม่ใช่ข้อมูลที่เราส่ง แต่ Access Point มีเรื่องของ SSID ออกมาเตรียมรับเชื่อมต่อถูกไหมฮะ ส่วนนั้นเราเรียกว่า Beacon Frame Access Point ก็ต้องใช้ Traffic ส่วนหนึ่ง ออกมาส่ง Beacon Frame ออกมา เพื่อทำสามารถที่จะติดต่อกับตัวลูก หรือให้ตัวลูกสามารถเชื่อมต่อกันได้ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งละที่เสียไปนะครับ อ่ะการทำงานการรับส่งข้อมูล อย่าลืมว่าการรับส่งมันไม่ใช่ส่ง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 ไป แล้วแค่นั้นคือมันส่งไปเนี่ยตัวที่รับ นะครับไม่ว่าจะ access point ส่งหา client หรือ client ส่งหา access point เมื่อได้รับแล้วก็ต้องยืนยันถูกไหมครับว่าข้อมูลที่มาเนี่ยถูกต้อง เพราะว่าข้อมูลมันอยู่กลางอากาศ ถ้าโดนสัญญาณรบกวน มันอาจจะต้องมีการให้ส่งมาใหม่ ดังนั้นเมื่อตัวหนึ่งส่งอีกตัวหนึ่งก็ต้องรับอย่างตามภาพที่เห็นนะ ตัวนี้นะครับก็คือส่ง Data มานะตัวส่งข้างบนเนี่ย sender ส่งไปตัวรับต้อง ACK กลับมา ดังนั้นในการพูดคุย มันส่งไปปุ๊บ มันต้องรอรับ เรียบร้อยดีนะ ส่งไปใหม่ ก็จะมีตรงนี้ที่เสีย overhead ไปอีกนะครับ ถามว่าโดยทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับ ถ้ารวม overhead ด้วย รวมสัญญาณรบกวนทั่วไปในขณะที่สัญญาณดีๆเนี่ย เราคาดหวัง ถ้าอยู่ในระดับที่ถือว่าโอเคไม่น่าถือเป็นปัญหา ตัวเลขอยู่ตรงไหน ตัวเลขอยู่ที่ 50% ของ PHY rate หมายความว่าถ้าเราเชื่อมต่อ นะครับได้ที่ความเร็ว 866 เมกะบิต per second แล้วเราสามารถส่งข้อมูลได้สัก 433 อันนั้นถือว่าโอเคแล้ว ถ้าได้มากกว่านั้นถือว่าโบนัส ตัวเลขนี้เอามาจากไหนมียืนยันไหม ไม่มียืนยันคืออย่างนี้ ตัวเลขนี้ผมเอามาจากการอบรมคอร์ส Wi-Fi ของทาง Ubiquiti นะครับ ก็คือเขาพูดว่าเป็นตัวเลขเฉลี่ยเป็น average นะฮะ ซึ่งเอาไปใช้งานจริงเนี่ยอาจจะมีสวิงมากกว่าน้อยกว่าตามหน้างาน แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดได้ในระดับนี้อันนี้ถือว่าโอเคแล้ว นะครับ ก็เอามา เล่าสู่กันฟังนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นสงครามตัวเลขใช่ไหมฮะทาง Access Point ก็อัดมา แต่ว่าไม่ใช่ Client ทุกตัวที่จะไปสามารถใช้ได้เต็มที่ ดังนั้นถ้าเราไปซื้อ Access Point ตัวหนึ่ง โอ้ Access Point ตัวนี้แรงกว่า แต่มี3สาย 3 สายอากาศ หรือว่าเขาเรียกว่า 3 chain ในขณะที่โทรศัพท์หรืออุปกรณ์ส่วนใหญ่เราไปดูในบ้าน 2 chain ทั้งนั้นเลย มันก็ไม่มีความจำเป็นหรอกครับ ที่จะไปจ่ายตังค์เพิ่มกับไอ้3 chain เพราะว่าไอ้ chain ที่ 3 เราจะไม่มีวันได้ใช้มันเลย ถ้าเนื้อหาที่เอามาฝากกันในคลิปนี้มีประโยชน์ผมฝากกดไลค์ให้ผมทราบนิดนึงครับ เป็น feedback ว่าหรือคอมเมนต์ก็ได้นะครับไม่หรือว่าถ้าเกิดข้อมูลที่เอามาเล่ารู้สึกเอ้ยมันไม่ค่อยมีประโยชน์เลย แต่ท่านก็อุตส่าห์ดูมาถึงขนาดนี้แล้วฝาก dislike ให้ผมก็ได้คืออย่างน้อยมันเป็น feedback ไม่ว่าจะไลค์หรืออะไรก็ขอบคุณทั้งสองอย่าง แล้วถ้ายิ่งคอมเมนต์ก็จะขอบคุณมากๆ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ